เดี๋ยวผมเสียบก่อน
ทำอะไรเนี่ย
ย่างไส้กรอกไง
ไม่มึงเสียบใส่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราเอาไปโชว์คุณบุญยังด้วยนะนี่เห็นไหมเนี่ย
โอ้ยดูน่ากินนะเนี่ย
คุณย่างปลาไหลนะ
อาจังเห็นที่ย่างอัวไหม
หมามาเสกเมื่อกี้
อ่ะ ล่ออันใหญ่ซะด้วย เป็นไง อร่อย หุย โดนยาพิษ ของปีศาจดำแม่ไม้
โอ้โหพี่น้อง
ว่าไง
เอาอีกแล้วเหรอ ย่างอะไรวันนี้จุดเตาแต่หัววันเลย
อยากกินอะไรแบบอเมริกันอเมริกันหน่อย
อเมริกันเหรอ
sausage
sausage
อยากจะลอง sausage อุดรนะหน่อย
เดี๋ยวจัดการให้
เดี๋ยวนี้นี่จุดไฟไม่ต้องมานั่งพัดให้เมื่อยมือเพราะเรามีนี่ พัดลมเจ็ต Coofix
อีกแล้วครับท่าน
โอ้โห
ขอแรงๆได้ไหม ฮะ เออนั่นแหละ
โคตรแรงเลยติดเหล้า
กระจุยค่ะ
เสียบตะเกียบไหม
ได้สิ
ตะเกียบวางกันตรงนู้นแหละ
โอเค เดี๋ยวผมเสียบก่อน
ทำอะไรเนี่ย
ย่างไส้กรอกไง
ไม่มึงเสียบใส่อะไรเนี่ย
ก็ที่ย่างไส้กรอกไง
มึงใช่ที่ไหน
ไม่ใช่ตัว
คิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
โอ้ตายตาย
ย่างได้ตั้งหลายอันกูว่าดีมันดีเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้คาดได้นะออน
มันคาดยาที่ไหนผมเห็นเขาใช้ย่างไส้กรอกกันอยู่
เห็นที่ไหนมาเนี่ย
ผมเห็นในฝันนะนอนเยอะๆมึงไม่เหนื่อยบ้างหรือไงฮะ
มาให้นะออนอันเนี้ย
อ้าวไม่ใช่ที่ย่างไส้กรอกเหรอ
ไม่ใช่
ดูยังไงวันนี้ย่างไส้กรอก
แล้วนี่อ่ะที่เสียบไส้กรอกเนี่ยได้หมดเลยเนี่ยวันหลังกูจะเสียบปลาย่างให้ด้วยเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ไงที่ไปกับบ้านถังซัมจั๋งอ่ะ
เฮ้ยนั่นมันจ่ายก๋วยกือนี่เจ้าย่างปลาหมึกด้วยเนี่ยเห็น วางดี
มันจะกินได้ไหมเนี่ยแล้วมันใช้งานยังเนี่ย
ยังออกมาไม่มีกลิ่นขี้หมานี่ตัว
ตีเขาไว้โกยขี้กันนะ
ไม่มีกลิ่นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโคตรเฟี้ยวเลย
เขาไว้โกยขี้หมากัน
คืออะไรเนี่ย
อ้าวก็บอกว่าที่ย่างไส้กรอกทำไมไม่เชื่อเขามั่งเนี่ย
ย่างทีละอันสองอันไม่ได้เหรอทำไมต้องย่างเป็นแพขนาดนี้อะ
นี่เราซื้อมาสองถ้าเกิดซื้อมาสองอันประกอบกันนี่มึงย่างปลาได้เลยนะ
ลูกค้าเยอะใช่ไหมล่ะนี่ดูเห็นไหมเนี่ย
นี่ไงแม่มาพอดีเลย แม่สนใจไหมเอาไว้ย่างไส้กรอกตอนเช้า
จะกินได้ไหมไม่ได้ใส่ป๋องเลยนะ
กินได้ บันเจิดทำอะไรเคยกินไม่ได้ด้วยเหรอ
ใครจะแดกก็แดกแต่กูไม่แดกคนหนึ่งแหละ
นี่เห็นไหม
โอ้โหแทงไม่เท่ากันเลยนะ
นี่เห็นไหมนี่เรียบร้อยแล้วและนี่ก็คือที่ย่างไส้กรอกอันใหม่ของบันเจิดอาจังรอด้วยรอเปิดไก่ด้วยเป็นไงเท่ไหม
คิดได้ยังไง
ไม่มีใครคิดได้หรอก
ย่างยังไงทำให้ดูหน่อยดิ
มาเนี่ยมาเดี๋ยวคืนนี้ข้าจะปิ้งไส้กรอกให้กับอาจารย์กินพระถังซัมจั๋งเขากินมังสวิรัตินี่เห็นไหมนี่
เฮ้ย
นี่เห็นไหมนี่
แบบนี้เลย
เดี๋ยวลื้อดูได้เลยนี่เห็นไหมนี่กลับได้ด้วยเห็นไหมนี่
เออว่ะ
แล้วถ้าเกิดปิ้งใกล้ๆมันร้อน
นี่ไง
เฮ้ย
แม่เจ้าโวยนายคือยอดอัจฉริยะ
ใช้ได้ว่ะ
มันร้อนนะ
อุ้ยสั่นอุ้ยสั่น
ไอเดียนี้ดีว่ะ
เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
ค่ะทุกคนย่างทีเดียว
นี่เบคอนวางบนได้อีกนะเนี่ย
โอ้ยคว่ำไม่ได้แล้วนะ
แสดงว่าย่างไกลๆได้ก็เร่งไฟได้
ลองดูลองดู
โอ้
โห
เออว่ะ
ผ้าเลยแม้แต่น้อย
ได้
สิทธิ์พี่ สิทธิ์พี่
ไม่มีร้อน
ไม่มีร้อนแต่สิทธิ์พี่
ทำไม
เข้าเต็มไส้กรอกกูเลยสิทธิ์พี่
โอ้ยกินไปนี่ธาตุเหล็กบานเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตอนแรกดูเหมือนจะไม่
ยัง
เริ่มหนังเริ่มตึงแล้วหนังเริ่มตึงแล้ว
หนังเริ่มตึง
เอาแบบไม่ไหม้หน่อย
ไส้กรอกย่างเนี่ยเป็นอะไรที่อร่อยและกรอบมากๆ
ตอนแรกคิดว่าเหมือนจะไม่ได้เรื่อง ทำไปทำมา
เฮ้ยนี่ใครซึ่งหงอคงต้องได้เรื่องสิ
แล้วโบโลน่าทำไงอ่ะ
โบโลน่าวางข้างบน วางเป็นกระทะได้เลยตัวนี้ฟิวชั่นเฮ้ย ลืมเปิดคลิปหรือเปล่าเนี่ยสวัสดีครับตอนรับเข้าสู่ boyoshi channel ปากกูอ้าไม่ได้เพราะว่าถอนฟันคุดมาวันนี้ก็เลยจะมาทำนี่ไงนะทุกคนคงรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าทำอะไรอยู่โคตรเท่เลย
โอ้ยเหมือนนิ้วคนเลยดุกดิกดุกดิกดุกดิกไปหมดเลย
นี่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 
เห็นไหมเห็นไหม
ไอ้น้องแดงน้องแดงน้องแดงน้องแกน้องแดงน้องแกน้องแดงน้องแกเมื่อยแค่ไหนข้าก็วางได้
ด้วย
ได้รับแรงบันดาลใจ
โอ้ยไม่ครับ
กำลังเลยกำลังเลย
กลิ่นเริ่มหอมแล้วว่ะ
หอมไหม
คุณได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้เหรอ
อ่า
ดูหนังมา
ดูหนังมา
ใช่เห็นเขาขวาดใบไม้อยู่
ดูเรื่องอะไรวะเนี่ย
เรื่องอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้แล้วหนังฝรั่ง
ไหนโชว์ทีนึงนี่ค่ะโอ้โหสวยงาม
นอกจากจะย่างไส้กรอกได้ยังเอาไว้โกยขี้หมาได้
เวลาใช้เสร็จแล้วอ่ะมันเราสามารถซื้ออย่างเดียวแล้วคุ้มเลยไง
คุ้มเลย
เรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่า 2 in 1 หรือเปล่า
ฟูทูเฟส
ไส้กรอกนี้บอกเลยว่าอร่อยสุดๆนี่อาจจะย่างปลาได้ด้วยก็ได้นะเนี่ย
คนดูถามที่บ้านมีแบบพลาสติกใช้ได้ไหม
ไม่ได้นะพลาสติกไม่ได้นะครับทุกคนไส้กรอกอีสานเนี่ยเวลาเราย่างเนี่ยไฟก็ไม่ลุกเห็นไหมน้ำมันก็ไม่โดนเราเห็นไหมเนี่ยโอ้สบายมากเนี่ยนี่เราอังไงเอาเราอังแค่นี้เนี่ยเห็นไหมพอเราอังแค่นี้เนี่ยมันก็จะโดนไฟแบบทั่วถึงอย่างนี้เห็นไหม
โอ้ยลุงนี้คุณน่าซื้อมา2 อันนะเนี่ย
เออ
ประกบกัน
2 อันนี่เฮ้ยพี่ถ้าทำ2 อันนะ
2 อันประกบ
ใส่หอยแครงได้เลยนะ
หอยแครงปลาเผาคุณนี่เป็นเจ้าแห่งการย่างเลยนะ
จะย่างทุกอย่างเลยว่า
แล้วคิดดูดิถ้าเราย่างอย่างเงี้ยมันเป็นกิมมิคของร้านไง
เออ
ใคร
ไฟหอมๆน้ำยาว
ถ้ามีหลายๆอันนะ
ใช่ถ้ามีหลายๆอันน่ะเนี่ย
แล้วก็ในร้านอ่ะมันก็จะดูเป็นเหมือนว่าเป็นกิมมิคของตัวเองนะ
ใช่เห็นไหมล่ะ
แต่ว่าเวลาไปเช่าเตียงตามตลาดก็เปิด2 เตียงนะ
ทำไมอ่ะ
เตียงเดียวด้ามไม่น่าจะพอยาวจัดต้องใช้2 เตียง
เดี๋ยวปล่อยอย่างนี้ได้
เฮ้ย
วางไว้เอาอะไรทับไว้
ตายแล้วตายแล้วคุณนี่มันจะอัจฉริยะเกินไปแล้ว
นี่ถ้าเราเมื่อยเราไม่ต้องแคร์ เราเมื่อยเราไม่ต้องแคร์ผมเนี่ยก้ำกึ่งระหว่างอาชีพกับบ้าแล้วตอนนี้
กูรู้นะว่ามึงบ้า
ขี้เกียจที่หาสิ่งมาอำนวยความสะดวกได้ตลอดเวลา
คนขี้เกียจมักจะฉลาด
เขาบอกความขี้เกียจทำให้เกิดสิ่งประดิษฐ์
ใช่ถ้าคนไม่ขี้เกียจนะจะไม่มีสิ่งประดิษฐ์เช่นรถยนต์มอเตอร์ไซค์จักรยานอะไรต่างๆ
ที่เสียบไส้กรอกย่างพวกนี้เป็นเหล็กอ่ะมันดีอย่างนะมันได้ความร้อนทั้งภายนอกและภายใน
ถูกครับ
เวลาเหล็กมันร้อนมันจะวิ่งเข้าแกนตรงกลาง
ถูกครับ
ไอ้พวกย่างเคบับรั่วทำไมต้องเสียบเหล็กเพราะถ้าเกิดเป็นไม้มันจะไหม้ไง
ถูกใช่สวยสวยสวยเดี๋ยวเราเอาไปโชว์คุณบุญยังด้วยนะนี่เห็นไหมเนี่ย
โอ้ยดูน่ากินนะเนี่ย
คุณย่างปลาไหลได้ไหม
เอ้ยย่างปลาไหลได้นะ
ได้หมดอ่ะ
เราไม่หลุดด้วยเห็นป่ะอยากให้บรรเจิดเอาอะไรมาย่างกับไม้ย่างอันใหม่ของบรรเจิดก็คอมเมนต์มาแล้วกันนี่
บอสไอ้สัตว์
โอ้
มัวแต่แช่มัวแต่แช่
มัวแต่คุย
อันนี้ไส้กรอกอะไร
นี่แล้วเราสามารถแบบใกล้ได้ไกลได้
ดำใช่
ไส้กรอกนี่โกดิ
ไอเดียดีเหมือนกันนะ
แป๊บเดียวเห็นไหมเนี่ยแป๊บเดียวเปลี่ยนสีเห็นไหมเนี่ย
มากินไส้กรอกด้วยกันได้ไหม
นี่เอาละและแล้วตอนนี้ก็สุกแล้วครับนี่ คือไม้ย่างไส้กรอกของบรรเจิดสุกแล้วสามารถเด็ดกินได้เลย ว้าตั้งงานได้อันเดียวโอ้ขาดทุน นี่
ให้แม่ลองชิม
ดูแม่ลอง
<laughs>
ลอง
กูเป็นแม่มึงนะมันร้อน
ดูเลยหยิบเลยว่าอยากจะกินอันไหนหยิบเลยแล้วเดี๋ยวจะไปเสิร์ฟพ่อชั้น2แบบพ่อไม่ต้องลงมา
แม่ชอบอันใหญ่เนี้ย
เอาดิ
แต่มันสุกไหมอะ
สุกดึงได้เลยเนี่ยดึงได้เลยปั๊บนี่เห็นไหมเนี่ย
ร้อนเอา
นิดนึงกรอบๆเลยอะตัวกิน
เดี๋ยวสิใจเย็นมันร้อน เดี๋ยวฟันหลุดตัวเองก็พามันน่ะ
กรอบมันอู่ข้างใน
เฮ้ยมันอู่อยู่ข้างในวะตัวเพราะว่ามันร้อนจากเหล็กเข้าไปไงโอ้น้ำไหลน้ำไหล
น้ำแตกเลยน้ำไหลเนี่ย
ชีสด้วย
ชีสปิ้นเลยอ่ะ
สุดยอด
ไอเดียนี้ของมันเจิดให้กี่คะแนน
คะแนนเต็ม10ไม่หักเลยแล้วกัน
10 คะแนนเต็มเลยเหรอ
เป็นไงต้องบอกเลยนะครับว่าไอเดียดีๆแบบนี้หาได้ที่ไทยวัสดุเท่านั้น
ไทยวัสดุ
นี่เลย
ไทยวัสดุทุกสาขาไปเลือกมาได้เลยมีทั้งล่องทีล่องทาง
มีด้ามไม้มีด้ามเหล็ก
โอ้โห
เลือก
แล้วแต่
ใช้งานเลย
แล้วแต่ถูกใจเลยแล้วคุณก็เอามาทำแบบนี้บอกเลยว่าเป็นไอเดียที่บรรเจิดยอดเยี่ยมมากๆในประเทศไทยผมบอกเลยว่าผมเนี่ยคนแรกเลยผมกล้าพูดเลย
แต่ว่าต้องบอกทุกคนด้วยความเตือนพี่เอาไปเผาไฟก่อนนะ
เผานี่ดูนี่
เผาสี
ทุกอย่างจะไม่มีสีแล้วสีเดิมจะเป็นแบบนี้ครับสีเดิมจะเป็นแบบนี้ เอาสะอาดเราก็ต้องเผาก่อนเผาจนกว่าไฟจะไม่ลุก
ตอนแรกอ่ะมึงบอกว่าจะ
เผาจนเหล็กแดงเลย
ใช้งานเดียวใช่ไหมกูกะไปยืมน้าที่วัดมาแล้ว
อุ้ยไม่ได้นะเขาเกี่ยวไอ้นี่อยู่
เป็นสองแง่งมาอย่างเงี้ย
อันนั้นมันที่พลิกศพไอ้บ้า
ใช้ได้
อยู่ในเตาด้วยนั้นอ่ะ
อันนั้นย่างในที่แค่2 อันเอง
ไม้ย่างศพอันนั้นไม่ได้รอตะยังขึ้นไปแอบทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอาไปเสิร์ฟไป
มากินไส้กรอกด้วยกันได้ไหม
เข้าทุกคน
ทำไมอะ
ตอนนี้อาจารย์ของเรากำลังโดนปีศาจแมงมุมเข้าครอบงำกำลังทำหลังคา
อาจารย์อ่ะ
ไปดูสิ
แต่เราขึ้นไปไม่ได้อ่ะ
ขึ้นไม่ได้เราไม่ต้องขึ้น
เราจะส่งเสบียงให้อาจารย์ยังไงล่ะ
เดี๋ยวเรายื่นขึ้นไป
โอ้ยนำไปเลยตัวเงี้ย
ก่อนยื่นขอกินอันหนึ่งนะ เริ่มหิวแล้วได้กลิ่นมันหอมมากเลย
โอ้ยโอ้ยงานอยู่ไงเฮ้ยเขาคิดออกอีกหนึ่งอาชีพแล้วว่าเดินขายตามชายหาดไง เอาเลยลูกเนี่ย
อะไร5 บาท5 บาท
ขายเสร็จขายหมดปุ๊บก็ไปหาสร้อยทองต่อ
อร่อย
อาจารย์เนี่ย
ข้างอาจารย์
เฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
ไส้กรอกบ้านโป่ง
แม่ง กูจะละมาละไมกูยังไม่กิน
ลองเลยอาจารย์
ชิมหน่อยถ้าอาจารย์
โอ้โหนี่เป็นไงอาจารย์เห็นที่ยางอัวไหม
หมามาเสกเมื่อกี้
อ่ะ
ที่แตก
ว่าแล้ว นี่นะออนเสียแล้ว
ใช่ พ่อไม่ต้องห่วงเฮ้ยผมล้างแล้ว
ล้างมันก็ไม่เกลี้ยง
แต่เมื่อกี้เดินถูมาไอ้ที่ดำๆเนี่ยผ่านน้ำมันเครื่อง
กองก็เดี๋ยวให้หมากิน
เฮ้ยกินได้
ได้
โอ้โห
อ่ะลองหน่อยลองหน่อย
เนี่ยพอละ
เฮ้ย
ไม่มั่นใจมึงไอ้ยิ้ม
อ้าว
แค่รู
อาสิพี่กินให้ รออันใหญ่ซะด้วย เป็นไง อร่อย หุย โดนยาพิษของปีศาจดำแม่ไม้
อยู่ม้วนเดียวกูปะเนี่ย
อร่อยเอาขึ้นไปเสิร์ฟไหมพ่อไม่กล้ากินนะเจ๊นี่เอาอีกไหม
ไม่เอาแล้ว
โอ้โหเอ้ยเห็นไหมนี่พ่อไม่กล้าพ่อไม่กล้ามานี้
เกิดที่หมาเปล่าไม่รู้
<laughs> เป็นยังไงล่ะครับนี่ความบันเจิดของพี่ยิ้ม
สุดยอดไปเลย
กับนี่เดิมมันคือคลาดที่เอาไปคลาดไม้ไผ่คลาดหญ้าคลาดอะไร
ใบไม้
อย่าไปยึดติดกับมันมันสามารถเอาไปทำอะไรอีกได้ตั้งหลายอย่าง คอมเมนต์มาอยากให้มันเอาไปเป็นอะไร
โอเค
เจอใหม่ EP หน้าความบันเจิดยังมีอีกเพียบเลยสมองกูเนี่ยยิ่งเอาควันบ้ากามออกไปแล้วด้วยนะเฮ้ยมึงเอ้ย เหมือนหมาถูกตัดไข่อ่ะ <laughs> สวัสดีครับ เอา